หลังจากพบลูกครึ่งมาเลไทยแล้วพบลูกครึ่งจีนไทยใส่เสื้อญี่ปุ่นต่อนะครับ <laughs> ก็ ก่อนอื่นผมขอขอบคุณไหนๆเป็นคนสุดท้ายนะครับผมตั้งใจจะขอบคุณ ติ๊กที่จัดงานนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคนขอเสียงปรบมือให้ทีมงานที่จัดงานนะครับ ครับ ผมขออ่านรายชื่อฮะเพื่อความทั่วถึง <laughs> นะฮะใครไม่ทั่วถึงก็บอก มีติ๊กมีโอเล่นะครับมีเบลมีนัทมีหมูมีเติร์กมีช้างบีบิลแม็กนัดดาและแซมนะครับขอบคุณมากครับที่ ผมนึกคำอยู่ตั้งนานผม รู้สึกว่าคำหนึ่งที่ผมอยากจะพูดคือขอบคุณที่ทำให้ graphic design และ graphic designer มีพื้นที่ยืนที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับ ก่อนจะถึงงานของผมซึ่ง คงไม่มีอะไรเล่ามาก ผม พบความเป็นไทยอย่างหนึ่งโดยบังเอิญจากที่ฟังมาจากเมื่อวานและวันนี้ความเป็นไทยอย่างหนึ่งคือ สำหรับผมคือการด้น โดยไม่เตรียมตัวอย่างที่คุณเลียวตะว่าแต่การด้นเนี่ยมันต้องมีพื้นฐานอะไรบ้างเล็กน้อยหรือถ้าภาษา ปัจจุบันเนี่ยเขาอาจจะเรียกว่าเนียน หรือ ใช่ไหมฮะคือประมาณนั้นก่อนที่จะไปตรงนั้นที่ผมด้นอะไรมาบางอย่างมาให้ดูเนี่ยผมขอแวะดูงานแป๊บหนึ่งที่ผมพยายาม ทำอะไรให้มันเป็นไทย ก่อนที่ติ๊กจะถามว่างาน Somewhere Thai ของพี่มีอะไรบ้างนะครับผมก็เลยไปค้นมามีประมาณนี้ครับ อันแรกนะฮะคือ หลังจากที่ ผมอยากทำอะไรที่มันเป็นไทยๆไปแสดงอันนี้เป็นงานที่แสดงกับดีไซเนอร์ที่เขาออกแบบพัดนะฮะที่ญี่ปุ่นที่เป็นชาวญี่ปุ่นแต่เขา มาแสดงเมืองไทยนะฮะ ผมก็ อยากทำอะไรที่มันเป็นไทยโดยที่ ผมไม่มีความรู้ว่าลายกนกลายไทยมันคืออะไรทั้งที่ผมเคยเรียนมาแล้วผมก็ไม่รู้ว่า ผมจะใช้ลายไทยยังไงให้มันน่าสนใจให้มัน คือผมคิดแบบชาวต่างชาตินะฮะแบบว่าชาวต่างชาติที่เขาเห็นโปสเตอร์ที่มีลายไทยโปสเตอร์ที่มีวัดพระแก้วหรือเห็นลายกนกเนี่ยผมว่า ถ้าเป็นภาษา วงการบันเทิงเขาเรียกว่าช้ำนะฮะช้ำคือฝรั่งเห็นมาหมดแล้วญี่ปุ่นเห็นมาหมดแล้วผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังมีอะไรที่เขายังไม่เห็น ภาษาไทยหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือแบบผมพยายามมองเงี้ยแล้วผมก็เลยลองทำลองเอาเลข9ตัวเดียวมาเล่นดูฮะแบบไทยๆอะไรอย่างเงี้ยฮะให้มันมีความหมายดีๆอยู่บนพัดที่เป็นมงคลอะไรเงี้ยคือมองเป็นไทยหรือเปล่าไม่รู้ผมไม่สนด้วยแล้วผมไม่สนด้วยว่าญี่ปุ่นจะอ่านออกหรือเปล่า แต่ผมสนนั่นเนี่ยผมทำมาจากพื้นฐานของภาษาไทยถ้าผมจะอธิบายนะฮะ อันต่อไปครับบังเอิญมีโอกาสได้ทำแต่โลโก้ชิ้นนี้ไม่ได้ใช้นะฮะในที่สุดเราไม่ได้ใช้เพราะว่า ในที่สุดทางททท.เขาก็ยังใช้โลโก้ตัวเดิมมีชิ้นหนึ่งที่คุณโน้ตเอามา <laughs> เขาใช้ตัวนั้นอยู่เขาไม่ได้ใช้ของผมนะฮะ คือผมมีเวลาทำน้อยมาก โจทย์คือทำยังไงให้รู้สึกว่ามันกลืนไป ว่ามันเป็นนิทรรศการนานาชาติที่จัดขึ้นในกรุงเทพประเทศไทย นะฮะมีเวลาน้อยมากและเป็นลักษณะเกี่ยวกับฟิล์ม เทศกาล film festival นะครับผม ก็เลย เนียนอีกแล้วครับด้นเนียนเข้าไปในลักษณะที่แบบว่าผมจะหนีเหมือนกันคือผมไม่มีความรู้ผมไม่สามารถเอาลายต่างๆมาถักทอผมไม่รู้หรอกว่าคันทวยคืออะไรหรือลายกระหนกมีกี่แบบผมเคยเรียนมา ผมเป็นคนไทยที่แย่มากผมไม่รู้ผมเป็นดีไซเนอร์ที่แย่ผมยอมรับแต่ผม ดิ้นและลองด้นหาทางออก นะครับ หลังจากนั้นก็คือ จะทำยังไงในเมื่อเราหนีออกมาแล้ว <laughs> เหมือนเก็บของหนีออกจากบ้านมาแล้วนะฮะจะทำยังไงให้มันอยู่รอด ในสิ่งที่เราขนของหนีออกมาเสื้อผ้ามี 3-4 ชุดเนี่ย <laughs> เราจะทำยังไงผมก็เลยลองเอามาทำดู ในสายตาฝรั่งที่ โดยทางททท.ก็พูดเหมือนกันว่าลองทำอะไรที่มันหนีออกจากตุ๊กๆได้ไหมครับหนีออกจาก ชฎาได้ไหมครับอะไรเงี้ยผมก็เลยลองเล่นดูว่ามันยังมีอยู่อย่างหนึ่งที่ยังเป็นคนไทยและยังเป็นไทยมากๆก็คือภาษาไทยนะฮะ ต้องขอบคุณพี่ฮุยด้วยนี่ฟอนพี่ฮุยนะครับ นะฮะนี่คือขยายให้ดูชัดๆก็คือผมเอามาทำให้เป็นลักษณะที่ มันมี movement มีความเคลื่อนไหวแล้วก็เป็นไทยแล้วก็คือฝรั่งอ่านออกหรือเปล่าผมไม่ทราบแต่มันได้กลิ่นความเป็นไทยแน่นอนคนไทยอ่านออกแน่นอนนะครับ และผมก็รอดตัวจากลายไทยแน่นอน จนล่าสุดที่มาผมลอง กลับเข้าบ้านหลังจากเก็บเสื้อผ้าออกจากบ้านแล้วผมลองกลับเข้าบ้านดูไปหาพ่อแม่ดู พ่อครับไปไม่รอดแล้วครับ ลองหันมาใช้ลายไทยดู ผมลองใช้ลายไทยแบบว่าถ้าเกิดคุณครูลายไทยมาดูอาจจะว่าผมได้คือผมเอามาใช้แบบ ผมอยากจะใช้อะฮะผมอยากเอามาใช้เป็นเขียนเป็นภาษาอังกฤษ โดยผมไม่มีความรู้อะไรเลยผมรู้สึกว่า ผมอยาก เราเอามาใช้ ในวิธีการอื่นๆซึ่งมันอาจจะไม่ใหม่แต่วิธีการอื่นๆที่มันไม่รก แล้วมันยังเป็นไทยอยู่แล้วมันก็ อาจจะร่วมสมัยขึ้นมาหรือเปล่าไม่ทราบนะฮะก็เลยลองดูก็เป็นการทดลองนะฮะอันนี้เป็นงานส่วนตัวที่ทำที่ เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ กับติ๊กนะฮะ ถ้าเราถอดออกมาเนี่ยจากไอตัว character ของผมเนี่ย ผมรู้สึกว่า ผมเริ่มสนุกว่าเฮ้ยลายไทยมันสนุกนะแต่อย่ามาซีเรียสกับผมนะว่าเอาลายนี้ต่อลายนี้ไม่ได้หรือเอาลายนั้นอะไรไม่ได้ผมไม่รู้แต่ผมสนุกที่จะทำอะไรกับมันแล้วผมก็เริ่มทำอะไรกับมันเยอะมากกับลายไทย ที่ตอนแรกผมเชื่อว่าทุกคนก็ค่อนข้างที่จะแบบลำบากใจที่จะเอาลายไทยมาทำอะไรแต่ ผมก็ลองฝืนใจตัวเองแล้วลองเข้าไปทำดูผมพบว่ามันสนุกมาก หนึ่งในความสนุกของผมก็คือเฮ้ยมันเป็นอะไรได้ตั้งเยอะแยะ ใช่ไหมฮะคือผมทำอะไรไปอีกเยอะมากกว่าจะมากไปกว่านี้นะฮะคือมันอาจจะเหมือนตัว character บางอย่างของญี่ปุ่นหรือเปล่าไม่ทราบแต่ผมก็ไม่ได้เริ่มจากตัวนั้นผมเริ่มจากว่าเอ๊ะมันมาประกอบเป็นอะไรได้หรือเปล่าจากลายไทยที่เราเห็นลายไทยสานกันเป็นลายไทยแต่ลายไทยในเมื่อข้อดีของการสานลายไทยเป็นอะไรก็ได้ผมก็เอาลายไทยมาสานเป็นอะไรก็ได้ที่อาจจะแหกกฎจากลายไทยออกมาบ้าง นะฮะสำหรับผม
ไม่ได้เซ็นเซอร์นะครับ
ฮัลโหลครับโอเค ครับนั่นก็คือต้องขอบคุณติ๊กหลายหลายชิ้นเนี่ยก็มาจากติ๊กเพราะว่าทำให้ผมมีโอกาสได้เข้าไปทดลองหลังจากที่ผมอยู่ในเอเจนซี่โฆษณาเนี่ยผมไม่มีเวลาทดลองเลยครับมีแต่เวลาที่ จะ ตอบโจทย์ลูกค้าหรือมีแต่เวลาที่ทำมาหากินแบบที่คุณสยามเป็นแต่หลังจากที่ผมออกมาเนี่ยผมรู้สึกว่าผม มีเวลาให้กับตัวเองมากขึ้นมีเวลาทดลองมีเวลาลองผิดลองถูกเหมือนเวลาผมไปสอนนักศึกษาเนี่ย ผมจะเห็นแววตาความกระหายในการทดลองของเขาแล้วสิ่งนั้นน่ะคือมันหายไปจากตัวผมไปพักหนึ่ง แล้วสิ่งนั้นเป็นแรงบันดาลใจให้ผมกลับมาทดลองทุกอย่างอย่างคนที่ไม่รู้ อย่างคนที่ไม่รู้อย่างคนที่กล้าจะผิดแม้กระทั่งอันเนี้ยลายไทยหรือตัวหนังสือไทย ผมค้นพบว่ามีอะไรเยอะที่ผมจะเรียนรู้กับมันนะครับ โอเคต่อไปครับต่อไปคือหลังจากส่งงานให้ติ๊กแล้วติ๊กก็บอกว่าเฮ้ยพี่ต้องมี article ด้วย ต้องมีบทความด้วยเพื่อจะมาลงหนังสืออันนี้เรื่องใหญ่เลยครับเพราะว่า คือผมมีอะไรจะเขียนเยอะมากเกี่ยวกับความเป็นไทยแต่ว่า คือเขียนไปเนี่ยมันไม่ครบถ้วนหนึ่งมันไม่ครบถ้วนแน่นอนมันต้องยาวสอง บางครั้งเขียนไปเนี่ยมันก็ค่อยๆแรงขึ้นเรื่อยๆจนรู้สึกว่าเฮ้ยจะแรงไปทำไม มันไม่มีประโยชน์ผมก็เลยคิดว่ามันมีวิธีการหนึ่งของไทยๆที่ผมบอกว่าวิธีการด้น ผมก็เลยมาคิดว่าการด้นของไทยง่ายๆซึ่งเป็นไทยมากๆซึ่งผมไม่มีความสามารถอีกแล้วเหมือนลายไทยเลย ผมไม่มีความสามารถอีกแล้วแต่ผมเคยเรียนมาแล้วผมรู้สึกว่าการด้นแบบนี้มันเป็นไทยดีมันคือการแต่งกลอน ผมก็เลยหัดแต่งกลอน ขึ้นมาจำนวน9บท ซึ่งเกี่ยวกับ Somewhere Thai ผมอยากจะออกตัวก่อนว่าผมแต่งกลอนไม่เก่งแล้วก็ถ้าเกิดใครจะมาซีเรียสกับกลอนผมขอโทษเพราะผมไม่มีเจตนา ตามหลักการอย่างกลอน8เนี่ย เขาเรียกกลอน8ใช่ไหมฮะต้องมี8คำเนี่ย ผมแต่งเป็นกลอน9เพราะว่าผม8คำผมไม่ลงตัวผมเลยเป็นกลอน9ทั้งอันทั้ง9อันเลยนะครับ ลองฟังดูนะครับ อันนี้ขอนี้ข้ามอีกอัน อันนี้คือทำตอน I am a Thai Graphic Designer พอผมไปโพสต์ขึ้นเว็บคนถามกันเต็มว่าสะกดผิด ผมบอกว่าผมเป็นคนไทยครับผมสะกดผิด <laughs> ผมเป็นดีไซเนอร์ไทยผมสะกดผิดนี่คือเหตุผลที่ตั้งใจสะกดผิดนะครับ อันนี้ก็คือสำหรับผมคือ Somewhere Thai อย่างหนึ่งที่ผมตั้งใจนะครับ ลองฟังก่อนนิดหนึ่งที่ผมด้นมาอย่าถือสานะครับพวกอาจารย์ ครับความเอ๋ยความ เป็นไทย อยู่ไหนหนอนะฮะ สังเกตมี9คำอยู่ในคอ ในจมูก ในฟูกฉัน อยู่ในเมาส์ อยู่ในแม็ก หรือแฝกนั่น หรือว่ามัน อยู่ซ่อนในไห หาไม่เจอ นะฮะนี่คือบทแรก ก็คือผมพยายามแต่งว่าเอ้ยมันอยู่ตรงไหนว่าความเป็นไทยหลังจากที่ฟังจากติ๊กนะฮะผมก็เลยลองหาดูหาจากอย่างนี้จริงๆว่ามันอยู่ตรงไหนวะ นะครับพอติ๊กถาม Somewhere Thai ก็ได้คิดนี่เรื่องจริงนะฮะผมคิดอย่างนี้จริงคือมันติ๊กเหมือนมาสะกิดว่าเฮ้ยพี่ Somewhere Thai ผมก็งงเลยเฮ้ยผมไม่ค่อยทำงานในไทย ไปเปิดบิด ดูงานเก่า เอาละเหวย งานใครวะ ไม่ค่อยไทย ไม่ไหวเลย เชยก็เชย ฟอนต์ก็เก่า งานเราเอง <laughs> ฟอนต์พี่หุยนะครับพี่หุยขอโทษผมก่อนพาไป ก่อนพาไปหาเรื่องจริงๆเลย <laughs> นะครับอันนี้บทที่สอง เมื่อต้องทำงานไทยๆผมไม่เชี่ยว ลวดลายเลี้ยวเป็นกนก โอ้อกเอ๋ยผมไม่รู้เรื่องจริงผมซื้อหนังสือไทยมาเยอะมากผมอยากศึกษามากหนังสือที่ปกดำๆนะฮะแล้วเป็นวัดต่างๆอ่ะ กับลายผ้าไทยผมชอบมากผมซื้อมาเยอะมากเต็มตู้เหล็กผมเลยอ่ะแต่ผมไม่ได้เปิดอ่านสักหน้าเลยฮะผมอยากอ่านมากถ้ามีเวลานะครับ ลายโน่นนี่ แล้วก็นั่น คันทวยเอ่ย เคยเรียนล่ำแต่ว่าคืน ลืมหมดไปอันนี้เรื่องจริงครับผมทุกคนต้องเคยเรียนศิลปะไทยแล้วเป็นวิชาที่ผมจะโดด เยอะที่สุดเพราะผมเบื่อ จริงๆด้วยความเป็นเด็กปี1ปี2ผมจะเบื่อวิชานี้ที่สุด นะครับ แล้วนี่เราเป็นคนไทย หรือว่าเทศเริ่มงงนะฮะ เฝ้าสังเกต แอนสังกา ว่าผิวเผินผิวเผินจริงๆครับเวลาคนบอกให้เลยทำอะไรไทยๆเนี่ย ผมผิวเผินมากผมแบบต้องไปเปิดตำราแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยความรู้ภาษาเรื่องความเป็นไทยเรามีแค่นี้เหรอวะอะไรเงี้ย รู้นู่นนิด แล้วนั่นหน่อย ค่อยๆเติมนะครับ ถ้าหวานเกิน ก็พริกหน่อยน้ำปลาตามมันคือมั่ว คือเขาปรุงมาจืดหรืออะไรเราก็มั่วด้นเข้าไปใส่นู่นเติมนี่เติมอะไรเข้าไปนะฮะแก้ปัญหาไป หรือว่าความก็เริ่มสังเกตหรือว่าอันนี้คือความเป็นไทยหรือเปล่านะฮะก็เริ่มตั้งข้อสังเกต หรือว่าความเป็นไทย คือสิ่งนี้ คือสิ่งที่ เราคลุกเคล้า เข้ากันได้ก็คือมั่วไปได้ด้นไปได้นะฮะ มีงบน้อย ก็บอกกัน ไม่มีอายเวลาทำงานกับลูกค้า งบมากมายบ้างชักดาบ พิฆาตฝันนี่คือเรื่องจริงที่เราเจอในชีวิตจริง อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นไทยก็ได้นะฮะคือเวลาก็ไม่มีเงินก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีแต่จะเอาทุกอย่างอลังการ <laughs> นะครับ บางทีเราออกไปหามานานแล้วผมจำได้ว่าคุณพานุก็เคยพูดถึงเรื่องไทยแฮมเบอร์เกอร์มาเกี่ยวกับวงการโฆษณามานานนะครับ หาว่าแก้วไทยดวงนี้ อยู่ที่ไหนนะครับ แต่ที่แท้ อยู่ที่มันอยู่นี่ ที่ไม่ไกล ไม่ต้องไป ร้องเหมียวเหมียว เดี๋ยวมาเองคือผมว่ามันอยู่ในวิถีชีวิตการทำงานของเราทุกคนนี่แหละครับไม่ว่าผมจะใส่เสื้อโตเกียวหรือโบโนสแอเรสหรือเปรูเนี่ยมันไม่สำคัญเพราะว่ายังไงผมก็เป็นคนไทยอย่างที่คุณสุทธิชาติบอก เป็นนักการ์ตูนไทยเขียนอยู่ในเมืองไทยใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทยไทยพอหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อยู่ในจิตผมก็เริ่มเจอแล้วก็เริ่ม อยู่ในใจ ชายไทยนี้ อยู่ที่เสียง หัวเราะล่า พับผ่าเอ๋ยคืออยู่ในชีวิตคนนะฮะ อยู่บนรถไฟฟ้าแถวคลองเตยอยู่ทุกที่จริงๆครับ ในความเชยความสบายในสายลมคือทุกอย่างที่เราเรียกเราบอกว่ามันเชยมันเสี่ยวมันอะไรเงี้ยคือมันอยู่ตรงนั้นจริงๆมันอยู่ตรงนั้นจริงขอให้ใช้ชีวิตประจำวัน แล้วจะเจอมันนะฮะ ตราบใดที่กินข้าวแกงและแซงคิว คือมันเป็นไทยคือทุกคนพูดมามันจะเป็นนี้หมดเลยคือมันเป็นจริงมันเป็นจริง ยังเรียกสิว ว่าหัวช้าง กลางใบหน้า ยังไม่ได้ ใช้ 3G รอดีกานี่ก็วิธีหนึ่งนะฮะ นั่นแหละหนา วิถีไทย หาให้เจอ นะครับ ความเป็นไทย มีทุกที่ ไม่ต้องหา เอาเป็นว่าอย่าซีเรียส เดี๋ยวปวดหัว คิดและค้น ทำงานไป ไม่ต้องกลัวทำไปนะครับ เป็นไทยชัวร์เพราะว่าตัว เราเป็นไทยครับขอบคุณครับ